ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวสิงคานสู่ผู้สู่คนครับผม คือเก่าคือเดิมของบ่าวสิงคานเนาะ มื้อนี้บ่าวสิงคานเองก็มาปล่อยว่าวคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง มาแล่นว่าวในกันกับบ่าวสิงคานครับ มื้อนี้บ่าวสิงคานเองก็สิปล่อยว่าวแม่ลูกเนาะ มันลงตั้งแต่คืนครับพี่น้อง ก็เลยมาสิมาปล่อยใหม่ ลมก็ดีอยู่ครับมื้อนี้ แต่บ่แฮงปานใดเนาะ เดี๋ยวมาปล่อยว่าวในกันกับบ่าวสิงคานครับ ตอนนี้ก็ไม้หางอยู่ เบิ่งในกันครับ บ่าวสิงคานครับ มาเล่นว่าวเนาะ มื้อนี้วันหยุดครับพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่ 8 มกราแล้วครับ วันหยุดพอดี วันเสาร์พอดีครับ ก็เลยมาเล่นว่าวคือเก่าคือเดิมของบ่าวสิงคานเนาะ ยามว่างครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่ตรงหน้าเนาะ ปล่อยว่าวในกัน มาเบิ่งว่าวในกันกับบ่าวสิงคานครับผม จวดจาดเลย ว่ามื้อนี้สิขึ้นบ่ครับ แต่ลมบ่ค่อยแฮงปานใดครับมื้อนี้ครับ มาเบิ่งกับบ่าวสิงคานครับ เอาดึงดึง ปล่อยแล้วครับพี่น้อง ขึ้นไปแล้วครับ สิอยู่ลมบ่ ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว ลมบ่ค่อยแฮงปานใดครับพี่น้อง พัดวีวีเนาะ ขึ้นแล้วครับ อยู่ลมบ่ แน่นอนนะครับพี่น้อง คนมักว่าวเนาะ อ้าว เกาะหางอีกแล้ว หม่องเก่าอีกแล้ว โอ้ย พี่น้อง เกาะหางอีกแล้ว ว่าสิตัดออก หม่องมันโดดออกเลยบ่ได้ตัดซ้ำ เกาะอีกแล้วนั่น มันโยกลงพอดีเกาะหางเลย โอ้ หลุดยังเนาะนี่ หลุดยัง เอ้า ไปเลย เกาะหางอีกแล้วครับพี่น้อง ขึ้นดีอยู่ ท้องฟ้าก็สวยงามครับพี่น้อง โอ้ย เมฆงามแฮง มาเบิ่งว่าวในกันกับบ่าวสิงคานครับ วันนี้วันหยุดเนาะ เลยมาเล่นว่าว ขึ้นดีครับ จวดจาดเลย ขึ้นสูงครับพี่น้อง แต่บ่ค่อยนิ่งปานใด ส่ายไปส่ายมาเนาะ หางก็เกาะกัน ว่าสิตัดออกหม่องดอๆ นั่น เลยบ่ได้ตัดซ้ำ ปล่อยเลย ขึ้นไปเกาะคือเก่า โอ้ แน่นอนเลย ลืม ว่าสิตัดออกบ่ได้ตัด ขึ้นไปแล้วโยกปั๊บเกาะหม่องเก่าเลย โอ้ย เลยบ่สวยงามปานใดเลยหาง ไปม่วนกันอยู่ เดี๋ยวรอมันหลุดออกเนาะ สิหลุดบ่ โอ้ หางมันเกาะกัน แต่ว่าขึ้นดีครับ ถึงหางเกาะก็ขึ้นดีครับพี่น้อง ขึ้นดีอยู่ แต่ลมเบาแฮง โยกไปโยกมาขึ้นลงเนาะ นี่ก็สวยงามแฮง สีฟ้าครับพี่น้อง แน่นอนเลย มื้อนี้ก็มาเล่นว่าวกับบ่าวเชียงคานเด้อพี่น้อง ลมบ่ค่อยดีปานใดครับ ขึ้นลงขึ้นลง โอ้ หลุดบ่ หลุดบ่ หางหลุดบ่ โอ้ย บ่หลุดอีก เกาะกันคือเก่า เบิ่งเด้อครับพี่น้อง แสงอาทิตย์เนาะ <laughs> สีดำอย่างงามเลย อ้าว หางก็บ่หลุด ลงมาขึ้นใหม่ก็บ่หลุดคือเก่า ยังเกาะเสยเลย มื้อนี้สิปล่อยไว้จั่งซี้ละ ให้มันหลุดเอง บ่ต้องเอาลงดอกมื้อนี้ ลมก็บ่หนักปานใดครับพี่น้อง แต่ว่าวก็พออยู่อยู่ ขึ้นแล้วก็ลงมาหาลมก็ขึ้นใหม่ครับพี่น้อง โอ้ย ขึ้นดีครับ นี่ก็งามครับพี่น้อง แน่นอนเลยมื้อนี้ มาเล่นว่าวกับบ่าวเชียงคานเด้อครับพี่น้อง ลงอีกแล้ว ลงอีกแล้ว โอ้ย ลมมันบ่ค่อยอยู่ครับพี่น้อง ขึ้นลง ขึ้นลง ลงมาฮอดลมแล้วก็ถืกลมขึ้นไปใหม่อีก โอ้ จวดจาดเลย นิ่งเลยวันนี้ แน่นอนเลย หางบ่หลุดพอเทื่อ โอ้ แน่นอนเลยครับ โยกหลายรอบแต่บ่หลุดออกจากหม่องเกาะเลย ว่าสิตัดออกก็บ่ได้ตัด บ่อีกเกาะคือเก่า โอ้ย คักหลาย ลมบ่มีครับ ขึ้นไปแป๊บหนึ่ง ถอยลงมาอีก ถอยมาหาลมครับพี่น้อง หมอดลมเดี๋ยวก็ขึ้นไปใหม่ล่ะนี่ หรือสิอยู่บ่เนาะ เอา เอา ถืกลมไปแล้วครับ เกินไปอีกแล้ว โอ้ แน่นอนเลย จวดจาดเลย <laughs> หางเด้บ่หลุดเลยหาง เกาะกันแล้วบ่หลุดเลยหาง อยู่สบายเลย บ่ออกว่าสิตัดบ่ได้ตัด เอา หางหลุดแล้วบ่น่ะ สูงแฮงครับพี่น้อง แนมบ่ค่อยเห็นเลย หางหลุดยังเนาะ สูงแฮง ขึ้นดีครับ แต่ว่าลมบ่ค่อยมีปานใด หลังจากปีใหม่แล้วเนาะ เดือนมกราครับพี่น้อง ก็เลยมาปล่อยว่าว ว่างบ่ได้ครับ ของบ่าวเชียงคานต้องเล่นว่าวครับ โอ้ หางหลุดแล้วครับพี่น้อง หางหลุดแล้ว หางหลุดแล้ว โอ้ หางสวยงามคักเลย ดิ้นไปดิ้นมาหางหลุดละ แต่ว่าลมที่บ่ค่อยมี ลงไปอีกละ โอ้โห ลงมาหาลม ลมอยู่ต่ำแฮงที เอ้า ถืกลมขึ้นไปอีกแล้ว ขึ้นไปอีกครับ ถืกลมดืดขึ้นไปอีกแล้วพี่น้อง ขึ้นไปอีกแล้ว ขึ้นไปอีกแล้ว โอ้ แน่นอนเลย ขึ้นดีครับ ยามว่างก็มาเล่นว่าวครับพี่น้อง ของบ่าวเชียงคานเนาะ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไป มื้อนี้ก็วันเสาร์เนาะ แต่ว่าลมบ่ค่อยมีครับเบิ่งติล่ะ <laughs> โยกหางลงหาลมโอ้ยส่ายไปส่ายมา อยู่บ่น้อนี่อยู่บ่น้อ เอา เอา สิลงก็บ่ลงครับ เอา มาลุ้นในกันครับว่ามันสิขึ้นบ่นี่ เอา สิลงดินหรือสิขึ้นน้อยเนาะ <laughs> ลุ้นในกันกับบ่าวเชียงคานโอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวสัก เอาเอาเอา บ่ลงครับ ขึ้นอีกแล้ว โอ้ลมอยู่ตามแห้งมื้อนี้ครับพี่น้อง ลมอยู่ตามหางกอกันอีกติน่ะ โอ้ยว่าสิตัดก็บ่ได้ตัด บ่กอเว้ย ยังดีอยู่บ่กอเนาะ ท้องฟ้างามแฮงครับ ก้อนเมฆครับ สี ก้อนเมฆเป็นคลื่นๆเลยงามดีครับพี่น้อง ถือลมขึ้นไปแล้วอีกล่ะ ลมมาบ่สม่ำเสมอเนาะครับพี่น้อง ขึ้นลงขึ้นลง โอ้ขึ้นไปเรื่อยๆครับขึ้นไปเรื่อยๆครับแน่นอนนะครับพี่น้องครับจอดจาดเลย ลงอีกแล้ว ขึ้นลงขึ้นลงลมบ่นิ่งเลยโอ้ มื้อนี้คือสิปล่อยบ่ได้เนาะลมบ่นิ่งครับพี่น้อง ขึ้นลงขึ้นลงเลย ก้อนเมฆสวยงามแฮง มาเบิ่งว่าวกับบ่าวเชียงคานเด้อพี่น้องเข้ามาแล้วก็ซอยติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม วันนี้บ่าวเชียงคานเองก็มาเฮ็ดคลิปปล่อยว่าวให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเนาะ ว่าผมเองบ่าวเชียงคานมักเล่นว่าวครับพี่น้อง เลยมาปล่อยว่าวคือเก่าคือเดิม โอ้ยหัวสักบ่นี่เนาะ เอาเอาหอดลมยังเนาะนี่หอดลมบ่นี่หอดลมบ่นี่เอาลุ้นลุ้นลุ้น เอาหอดลมแล้วครับ โอ้ยเบิ่งเด้อดึงทรายขึ้นไปสิลงสิขึ้นนี่ มาลุ้นกับบ่าวเชียงคานเนาะว่าสิขึ้นบ่นี่ ทรายลงมาหาลมขึ้นไหมบ่ คือสิหัวสากลงเลย เออ ครับพี่น้องลมบ่ค่อยดีมื้อนี้ แต่ก็อยากปล่อยวาวเนาะ อ้าวถือลมอีกแล้วพี่น้องคืนไปอีกแล้ว คืนไปอีกแล้วคืนไปอีกแล้วเออแน่นอนนะครับ ขึ้นดีครับเออลมมาเป็นระยะระยะเป็นช่วงๆครับพี่น้อง ลมมันบ่นิ่งโตเนาะ ได้เฮ็ดให้ขึ้นลงขึ้นลงครับ ขึ้นไปฮอดบน ลมข้างบนบ่มี ลงมาอีกละ เอา สิฮอดดินหรือสิขึ้นต่อเนาะ ถอยลงมาอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ ลมบ่ค่อยดีมื้อนี้ครับ ถอยมาอีกแล้ว สิขึ้นบ่นี่เนาะ เอ้า ฮอดลมอีกแล้วมั้งนี่ เอ้า ฮอดลมอีกแล้ว ฮอดลมอีกแล้ว ยืนโตแล้ว เอ้า สิอยู่บ่ เอา โยกไปโยกมา โยกหาลมเนาะ โยกอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ ไปเรื่อยๆ สิขึ้นบ่ เอา โยกไปโยกมาเนาะ อ้าว ขึ้นแล้วครับพี่น้อง เอ้ย ท้องฟ้างามหลาย ลมบ่ค่อยดีปานใดครับมื้อนี้ ขึ้นๆ ลงๆ จวดจาดเลย ลงอีกแล้ว ลงมาหาลมอีกแล้วครับ สินิ่งก็บ่นิ่งเนาะ โอ้ ดันขึ้นไปอีกแล้ว จวดจาดเลยพี่น้อง ปาน ขึ้นดีครับพี่น้อง แต่ว่าลมบ่ค่อยอยู่ปานใด ลมน้อยมื้อนี้ แต่ก็พอได้ปล่อยอยู่ครับพี่น้อง พอได้ปล่อย พอได้เบิ่งว่าวอยู่ เออ ดืบขึ้นไปเรื่อยครับ ดืบขึ้นไปเรื่อย เอ้า ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว อู้ เห็นกับเครื่องบินพุ้น ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว โอ้ เอียงหาลมครับพี่น้อง เอียงหาลม จวดจ้าดเลย โอ้ ลงอีกแล้ว จวดเลย ตกปุ๊บเลย โอ้ย ตายเลย ฮอดดินบ่เนาะ สายหาลมอยู่ครับพี่น้อง มาเบิ่งว่าวกับบ่าวเชียงคานครับ มื้อนี้ครับ มาเล่นว่าวเนาะ ท้องฟ้าสวยแฮง อ้าว สายหาลมครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะสิลงฮอดดินบ่ มาเบิ่งในกันครับ โอ้ย แน่นอนเลย เบิ่งติล่ะ ลงมาเรื่อย ลงมาเรื่อย เอ้า ฮอดปลายไม้แล้ว ขึ้นไม้แล้ว อ้าย แน่นอนเลย ขึ้นไม้อีกแล้วครับพี่น้อง ขึ้นไม้อีกแล้ว สิลงฮอดดินก็บ่ลง โอ้ สายไปสายมา ลมก็มาเป็นช่วงๆ โอ้ย ลมบ่ค่อยดี เออ ขึ้นมาอีกแล้ว เอ้ย ดันอย่างแรงเลยบัดนี้ อ้าว ลงอีกละ ขึ้นลงขึ้นลงเลย โอ้ย เอา ฮอดดินบ่เนาะ ฮอดดินบ่เนาะ เบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานครับพี่น้อง ฮอดปลายไม้อีกแล้ว เอา เอา สิขึ้นบ่ สิขึ้นบ่ สิลงเลยหรือสิขึ้นต่อนี่ เอา เอา ฮอดปลายไม้แล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งว่าวกับบ่าวเชียงคานครับ เข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามบ่าวเชียงคานแหน่เด้อครับ ให้กำลังใจบ่าวเชียงคานนะครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานแหน่เด้อครับผม กำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งว่าวคือเก่าคือเดิมของบ่าวเชียงคาน ขึ้นดีอยู่ครับพี่น้อง เออ จวดจ้าเลย ขึ้นมารับลมข้างล่าง ขึ้นไปใหม่อีกละ บ่าวเชียงคานเองก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งว่าวคือเก่าเนาะ มาเล่นว่าว บ่าวเชียงคานเองก็บ่มีหยังเนาะ มีแต่คำว่าขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณ FC ที่ติดตามบ่าวเชียงคานครับ บ่าวเชียงคานเองขอสวัสดีครับผม สวัสดีครับ